สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับพี่ยีนจารณบุญประเสริฐนะครับซึ่งเช่นเคยครับพี่ยีนมาในฐานะตัวแทนของสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับกับกิจกรรม RDPB Camp 11 ของเรา และวันนี้ครับเรามาอยู่กันที่ตำบลขนาบนาคจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งต้องบอกกับน้องๆก่อนว่า พื้นที่แห่งนี้ครับก่อนหน้านี้ไม่ใช่เขียวชอุ่มแบบนี้นะครับแล้วก็เรียกว่าการทำการเกษตรนั้นแทบเป็นไปไม่ได้นะครับเนื่องจากการที่เกษตรกรหรือชาวบ้านที่นี่นะครับนิยมทำนากุ้งกันโอ้โหเรียกว่าอย่างเต็มพื้นที่เลย แต่เมื่อเกิดปัญหาในการทำนากุ้งนะครับปล่อยนากุ้งให้ทิ้งร้างทำให้สภาพพื้นที่แถวนั้นเค็มจนไม่สามารถเพาะปลูกอะไรกันได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านนะครับและพลิกฟื้นทำให้พื้นดินแห่งนี้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง และสามารถกลับมาทำมาหากินกันได้นะครับ นั่นก็คือโครงการการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านก็ทรงเห็นถึงความสำคัญ และที่สำคัญนะครับก็จะมีหน่วยงานต่างๆ ทุกภาคส่วนเข้ามาช่วยกันดูแล และช่วยชาวบ้านในการที่จะพัฒนาพื้นที่นะครับ ในวันนี้ครับเรามีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งในอดีตครับท่านได้เคยมีโอกาสในการที่จะรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ในสมัยหลายสิบปีก่อนเลย ที่ท่านได้ทรงเสด็จมาที่นี่นะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน พี่คนนี้ได้ทำงานในช่วงนั้นด้วยนะครับ และที่สำคัญมีส่วนช่วยในการพัฒนาพื้นที่มาโดยตลอด เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่เขากันครับ ไปพบกับพี่เสวตกันเลยครับ และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับพี่เสวตแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เสวตช่วยแนะนำตัวให้น้องๆรู้จักหน่อยครับ
ครับผมเสวตฉัตรบุญมิ่ง นักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษทำหน้าที่ผู้อำนวยการส่วนจัดการต้นน้ำสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 5 กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ
ครับ ผมอยากจะให้พี่เสวตช่วยเล่าถึงอดีตในตอนนั้นให้ฟังหน่อยครับ ว่าพื้นที่นี้มีความเป็นมาหรือว่าผ่านอะไรมาบ้างฮะ
เดิมนี่ลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยครับเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ
ครับ
ผมขออนุญาตยก ความในบันทึกของ ในหลวงรัชกาลที่ 5 นะครับ ซึ่งท่านได้เขียนไว้ว่า
ได้ครับ
แม่น้ำโตราวสักแม่น้ำเจ้าพระยากรุงเทพเป็นที่นาอุดมดี บ้างก็กล่าวกันว่าดีกว่านาคลองรังสิตและมีที่ว่างเหลืออยู่มากจะทำนาขึ้นได้ใหม่กว่าที่มีอยู่แล้วเดี๋ยวนี้อีก10 เท่า บรรดาเมืองท่าในแหลมมาลายูฝั่งตะวันออกเห็นจะไม่มีที่ไหนดีเท่าปากพนัง อันนี้เป็นบันทึกของในหลวงรัชกาลที่ 5 ครั้งเสด็จพระดำเนินเมืองปากพนังเมื่อปีพ.ศ. 2448 ครับ
ท่านได้พรรณนาไว้เห็นภาพมากๆถึงความสมบูรณ์ของอำเภอ
ครับใช่ ครับ
บริเวณนี้อำเภอปากพนังใช่ไหมฮะ
ครับหลังจากที่ ราษฎรได้ เพิ่มมากขึ้นก็มีการบุกรุกพื้นที่ป่าการขุดปรับพื้นที่การเปลี่ยนแปลงสภาพนะครับหลายๆปีขึ้นมานะครับก็ทำให้เกิดความเสื่อมโทรม
ครับ
ในพื้นที่ ทั้งระบบนิเวศทั้งตลอดทั้งลุ่มน้ำซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงทราบท่านก็ได้มีพระราชดำริให้แก้ไขปัญหาถึง 13 ครั้งนะครับในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง
อืม
ความเสื่อมโทรมก็เกิดจากในส่วนของตำบลขนาบนาคนะครับ มาทำนากุ้งนะครับ
อืม
เดิมเนี่ยเขามีอาชีพทำน้ำตาลจาก
ครับ
มาเปลี่ยนเป็นทำนากุ้ง ประมาณปี 2551 นะครับผม ได้ติดตามท่านเลขาธิการกปร.
ครับ
สมัยนั้นมา ช่วยแก้ปัญหาให้กับราษฎรเรื่องน้ำเค็มเนี่ยก็มาพบกับ อาจารย์สัญญาผลเกลี้ยงนะครับท่านเป็นนายกอบต.ของที่นี่ของขนาบนาคเนี่ยครับ
ครับ
ท่านแทนตัวเองว่าครูนะครับ ที่นี่มีนากุ้งร้างเยอะมากทำอะไรไม่ได้เลย แต่อาจารย์คิดว่า เราปลูกจากกัน
โอ
เรามาคิด้มาช่วยกันกับชาวบ้าน แต่ต้องปรับพื้นที่ก่อนเพราะว่าอยู่ๆเราไปปลูกลง ในบ่อกุ้งเนี่ย มันไม่รอด
ครับ
มันตายหมดเพราะว่าน้ำมันลึก ต้องใช้เครื่องจักรเข้ามาขุดยกขึ้นมาหน่อยนึง ให้มันได้ระดับที่เหมาะสมเพื่อจะปลูกจากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องใช้งบประมาณเยอะเรามารวมกันคิด กับ ชาวบ้านกับปราชญ์ชาวบ้านในพื้นที่ว่าจะออกแบบแปลนกันยังไงจะทำยังไงให้มันกลับมาเป็นป่าจากเหมือนเดิมปี 53 ถึงจะ ของงบประมาณได้
โอ้
ครับของงบประมาณจากสำนักงานกปร.
ครับ
นะครับเข้ามาช่วยปีแรกก็ปลูกไป100ไร่ นะครับขุดปรับ แล้วก็เอาต้นพันธุ์จากเราคัดพันธุ์ที่ดีๆ
ครับ
พันธุ์ที่ให้น้ำตาลเยอะนะครับเพราะว่าที่นี่ เขาเน้น เอาน้ำหวานเป็นหลักไม่ได้เน้นใช้ใบไม่ได้เน้นใช้ส่วนอื่นเพราะฉะนั้นต้องไปคัดพันธุ์ที่
ครับ
เขาเรียกว่าย้อยถ้าเราไม่ได้คัดสายพันธุ์เนี่ยในธรรมชาติในวันนึงก็ได้ประมาณไม่ถึงครึ่งลิตร
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคัดพันธุ์ดีๆมาปลูก วันหนึ่งต่อหนึ่งคืนนะครับ
ครับ
เกือบ2 ลิตรจนถึงปัจจุบันเราปลูกไปแล้ว 1,500 กว่าไร่
ครับ
ตอนที่สำรวจครั้งแรกเนี่ยเราจะมีบ่อกุ้งร้างนี่ 2,000 กว่าไร่
โอ้โห
สอง
สุดลูกหูลูกตา
ครับ เป็นที่ดินของราษฎรนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ที่ของราชการเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าจะได้น้ำตาล1ปี๊บเนี่ยครับ1,000 บาทต้องใช้ที่ดินประมาณ15 ไร่
15 ไร่ถึงจะผลิตได้ 1 ปี๊บ
ได้ 1 ปี๊บน้ำตาลปี๊บ
ราคา 1,000 บาท
1,000 บาทนะครับปัจจุบันนี่ชาวบ้านจะได้ประมาณวันละเกือบ 2,000 บาท
ต่อวันเหรอครับ
ต่อวัน5 ไร่นะครับ
แค่5 ไร่ด้วย
แค่ 5 ไร่นะครับ
เทียบบัญญัติยางแล้วคือมันหลายเท่าจากเดิมมาก
เกือบ ใช่ใช่เกือบ 2,000 บาทจนทุกคน อยากได้อยากเข้ามาทำ
ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง
ใช่
ทั้งเรื่องของความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ
ใช่
ทั้งเรื่องของการสร้างงาน
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องของคน
ครับ
นะฮะที่เป็นปัจจัยสำคัญด้วยเพราะว่าถ้าเกิดพื้นที่จะพัฒนาคนก็ต้องมาอยู่ด้วย
ใช่
เราก็ได้รับฟังนะครับแล้วก็เห็นภาพความเป็นมานะครับของผืนดินแห่งนี้แล้วนะครับว่าตั้งแต่ความอุดมสมบูรณ์ในสมัยก่อนเป็นอย่างไรสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับและสิ่งที่คนที่นี่ตั้งใจจะทำกันต่อไปเดี๋ยวจากนี้ไปครับพี่ยินจะพาน้องๆไปพบกับพี่เกษตรกรตัวจริงท่านหนึ่งนะครับซึ่งเขาเป็นเจ้าของพื้นที่แห่งนี้นี่เองนะฮะเดี๋ยวพี่เขาจะพาเราไปลุยการทำน้ำตาลจากตั้งแต่ต้นเลยวิธีการจะยากจะง่ายหรือสนุกขนาดไหนไปชมกันเลยครับ น้องๆครับหลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้ไปแล้วนะครับทำให้เราเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของผืนดินแห่งนี้กว่าจะอุดมสมบูรณ์นั้นเป็นอย่างไรและตอนนี้ครับผลผลิตต่างๆก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับดังนั้นพี่ยินจะพาน้องๆนะครับไปตามเรื่องราวของวิธีการทำน้ำตาลจากตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับโดยพี่เกษตรกรตัวจริงครับที่จะพาเราทัวร์ในวันนี้ไปพบกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่สัญญาอ่อนสูงเป็นเกษตรกรทำน้ำตาลจาก
พี่สัญญาเห็นบอกมีฉายาด้วยเขาชาวบ้านที่นี่เขาเรียกกันว่าอะไรฮะ
เขาเรียกว่าหมอยา
หมอยา
เนื่องจากเคยรับราชการอยู่สถานีอนามัย
โอ้โหสุดยอดเลยวันนี้พี่หมอยานะหรือพี่สัญญาของเราจะพาน้องๆไปรู้จักกับประโยชน์ของต้นจากด้านหลังรวมถึงตั้งแต่เห็นเป็นต้นแบบนี้จนไปถึงการทำน้ำตาลจากเลยใช่ไหมครับพี่
ต้นจากของเรานี่มีประโยชน์ทุกอย่างแต่ส่วนที่เกษตรกรยึดเป็นอาชีพของตำบลขนาบนาคก็คือการทำน้ำตาลจาก
โอ
ครับแต่จริงๆแล้ว
้
ในธรรมชาติในความเป็นอยู่จะใช้ทุกอย่างใช้ตั้งแต่ดอกจากคือเรียกว่านกแกงได้แกงส้มแกงคั่วแกงกะทิลูกจาก
โอ้ ครับ
ก็ใช้เป็นผักลูกจากเล็กๆพอลูกจากโตๆก็ใช้เป็นอาหารแต่ที่ยึดเป็นอาชีพคือการทำน้ำตาลจากนี่คือลูกจากนี่เป็นทลาย
ครับ
แล้วก็
โอ้โหนี้หนักมาก
หนักมากครับ
โอ
แล้วก็ในส่วนนี้จะปาดเพื่อจะให้น้ำหวานแต่
้ ปาดคือเราปาดตรงงวงเขา
ปาดตรงวงตัดลูกทิ้ง
อ๋อ
แล้วก็ค่อยปาดไปทีละนิดละนิดละนิดแต่ก่อนจะปาดเขามีขั้นตอนการทำคือเขาเรียกการตีตาล
คือเราเหมือนเราตีให้น้ำตาลเขาไหล
ครับกระต
กระตุ้น
ุ้นเพื่อให้น้ำตาลออกมาแต่สูตรการทำน้ำตาลจากนี่ก็ไม่มีตายตัว
อ๋อ
แต่ละคนก็ตี จำนวนที่ตี
ครับ
ก็ไม่เท่ากัน
ทลายเขาลูกเขาเราเอาไปทำประโยชน์ได้ไหมฮะ
ลูกที่พอดีเขาเรียกลูกจากสามกินจะเอาไปเชื่อม
อ๋อ
เป็นผลไม้เชื่อม
ครับ
แต่ถ้าแก่ไปก็ใช้ทำเชื้อเพลิงในการเคี่ยวตาล
เราไปที่ไหนดีฮะตรงนี้หรือว่าเราไปตรงไหนฮะ
ทางนี้ครับทางนี้
เอาโอเคเดี๋ยวตามพี่สัญญาไปเลยฮะมา พี่สัญญานำไปเลยฮะ เอาละฮะน้องๆตอนนี้พี่สัญญาก็พาพี่ยีนมาอยู่ด้านหน้าทลายจาก
ครับ
หรืองวงจาก
ครับ
อันนี้แล้วแต่เนาะว่าเรียกส่วนไหน
ครับ
ใช่ไหมฮะมาถึงขั้นตอนแรกครับน้องๆพี่สัญญาเราควรจะเริ่มทำจากอะไรก่อนดีฮะ
การทำตาลเริ่มจากการปอกตาลการปอกตาลก็มีเครื่องมืออยู่สองอย่างก็คือ
ครับ
มีดพลา
มีดพระก็คือเล่มนี้
เล่มนี้มีดทับเล่ม
มีดทับ
นี้ครับ หากคนทำน้ำตาลจากต้องมีอาวุธสองอย่างนี้
ครับผม
อย่างน้อยถึงจะเข้าป่าจากได้ครับพี่จะเริ่มปอกให้ดูนะขั้นตอนแรกนะ
นี่พี่สัญญาก็คือเริ่มเหมือนดึงอันนี้เป็นส่วนที่เป็นดอกเขาเหรอครับ
ครับเป็นดอกตัวผู้ครับ
ดอกตัวผู้ก็คือแยกออกแล้วก็ปาดเขาออก
แยกออก นี่ส่วนนี้ส่วนทลายคือดอกตัวเมีย
อ๋อ
ครับ
อันเล็กก็ใช้มีดทับเกี่ยวได้เลยใช่ไหมพี่
ครับ
มันก็เข้าซอกซอนที่แคบได้ง่ายเนาะ
ครับ
นี่อันนี้เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับเทคนิคการปอกตาลเขาจะเว้น ทางนี้ไว้
นี่ให้กล้องดูชัดๆนิดนึงนะฮะ
ครับเว้นช่วงปลายที่ต่อกับนี้ไว้
ช่วงปลายอันนี้ไม่ต้องปอก
ไม่ต้องปอกเขาปอกเสร็จนะเว้นระยะไว้ประมาณ1 เดือน
ครับ
ทลายมันจะโตไปเรื่อยๆ
โอ
จนผิวมั้นสีคล้ำคือเหมาะแก่การทำตาลแล้วถึงจะมาตีตาลตีตาลก็คือตีตรงส่วนที่เราเว้นไว้ตรงนี้
อื
ก็ตีอย่างนี้
ม โอ้
มือละ30 ทีมือละ30 ทีแปลว่าเช้าหนึ่งเราจะต้องมาตีพรุ่งนี้ รุ่งเช้า มาตีครบ3 วัน แล้วก็เว้นระยะไปประมาณ15 20 ถึง1 เดือนก็จะมาตีแบบนี้อีก
อืม
2 มื้อคือ2 วัน
ครับ
พอตอนเย็น เขาจะตัดแล้วตาลแล้วก็รองน้ำหวาน
อันนี้เราดูตรงนี้ได้เลยไหมครับพี่
จะต้องไปดูทลายอื่นเพราะอันนี้เป็นการปอกตาลเราต้องเว้นระยะไว้ถึงจะมาตีตาล
อ๋อต้องทิ้งไว้ก่อนต้องทิ้งไว้ก่อนอันนี้เขายังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวเราไปดูตรงที่พร้อม
ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่สัญญานำไปเลยฮะไปกันเลยดีกว่าครับพี่
ครับ
ลุยเลย
ก็ถึงเวลาที่จะตัดตาล
โอเค
ครับ
เราพร้อมตาลพร้อมคนตัด
ตัดเลยครับ
พร้อมโอ้โหโอ้โหดูนี่ฮะง้างแล้วฮะอ่ะเดี๋ยวนับให้ดีกว่าหนึ่งโอ้โหง้างแล้ว <laughs> อันนะเดี๋ยวผมนับให้หนึ่งสองสาม โจะโอ้คือมันต้องตัดทีเดียวให้ขาดอย่างนี้ใช่ไหม
ทีเดียวไม่ขาดแล้วก็น้ำหวานออกมาเลยเห็นไหม ครับนี่น้ำหวานหยุดแล้ว
อ๋อ ผมสามารถนั่งรอตรงนี้เลยได้ไหมครับพอดีผมอยากกินมากเลยอ่ะเดี๋ยวนะอันนี้ถามต่อว่าพอเราตัดแล้วปุ๊บขั้นตอนต่อไปมันต้องทำยังไงต่อฮะ
ก็ใช้กระบอก ใส่เคี่ยมแล้วก็รองน้ำหวานไว้
อันนี้ใส่เพื่ออะไรครับพี่
ใส่เพื่อกันบูดครับ
อ๋อคือบางทีเรารองกระบอกรองน้ำตาลไว้นานๆอ่ะอันนี้คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับก็รองน้ำหวานได้เลย
นี่เลยใส่เข้าไปเลย
ครับ
นี่ถือว่าเสร็จขั้นตอน
เสร็จขั้นตอน
ในการที่จะเก็บผลผลิตเก็บน้ำตาล
ในวันรุ่งขึ้นประมาณ 10 โมงเช้า
ครับ
ปาดตอนเย็นตัดตอนเย็น 10 โมงเช้าถึงจะมาเก็บ
อ๋อ
ก็ประมาณ 15-16 ชั่วโมง การแปรรูปของน้ำตาลจากคือทำได้ตั้งแต่น้ำส้ม
อืม
น้ำหวานพร้อมดื่ม
ครับ
น้ำผึ้งจากน้ำตาลกริดน้ำตาลปี๊บ
โอ้นี่5อย่างแล้ว
ครับ 5 อย่างเฉพาะที่ออกมาจากห่วงนี้นะ
ครับ
ไม่นับส่วนประโยชน์อื่นที่ใช้นะ
ยังได้อีกเยอะนะ
ยังได้อีกครับยังได้อีก
อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูขั้นตอนในการที่จะทำต่อไปด้วยเราจะไปทำอะไรกันครับวันนี้
ครับหลังจากเรารองแล้วเราเรียกว่า ปลดตาล
ครับ
จะมีการปลดตาลประมาณ 10 โมงของทุกวัน
โอเค นะงั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปคือการปลดตาล
ปลดตาลครับ
โอเคไปกันเลยครับมา
การปลดตาลครับ
ครับ
หลังจากที่เรารองมาแล้วเมื่อ 5 โมงเย็นเมื่อวาน
ครับ
ช่วงนี้ 10 โมงเช้าจะถึงเวลาปลดตาลการปลดตาลก็คือการเก็บกระบอกซึ่งรองน้ำตาลเอาไว้แล้ว
อืม อันนี้คือก็เราก็ยกออกมาเลย
ยกออกมาเลยครับยกมาเลยดูน้ำตาลครับ
โอ้โหจะได้เยอะมากเลยครับ
ครับครับนี่ก็เป็นแต่ละอวง
นี่โอ้โห
ซึ่งไม่เหมือนกัน
คือมีผึ้งมีอะไรคือเขาก็หอมเขาเนาะตามมา
ครับ
กินเนาะ
ครับเป็นน้ำตาลที่ผึ้งต้อง มากินทุกวันแบ่งปันกัน
นะของจริงต้องมีผึ้ง
แบ่งปันกัน
แบ่งปันกันอันนี้หนึ่งกระบอกนี่เขาจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
1 ลิตรครึ่งครับ
ลิตรครึ่งเลย
ครับ1 ลิตรถึง1 ลิตรครึ่งโดยเฉลี่ยแล้วก็ลิตรครึ่ง
โอ้นี่หนักนะเนี่ย
ครับ
อันนี้พอเราปลดตาลมาแล้วเรียบร้อยได้น้ำตาลได้น้ำจากของเรามาแล้วเรียบร้อย
ครับ
เราจะเอาไปทำอะไรต่อ
พากระบอกไปที่โรงเตาเพื่อต้มแต่เราต้องกรองก่อน
โอ
เทออก้กรองกากเคี่ยมออกแล้วถึงเอาน้ำหวานดิบไปต้ม
ครับ
ตามกระบวนการและจะกลายเป็นน้ำหวานสุก แล้วไปประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆจะกลายเป็นน้ำผึ้ง หลังจากน้ำผึ้งแล้วประมาณ1 ชั่วโมงเราก็จะเปลี่ยนผลิตภัณฑ์เป็นน้ำตาลปึกให้ท่านตามไปดูได้เลยครับ
อืม คือหอม
หอม
หอมนี่ผมดมอย่างนี้ยังหอมเลย
ครับมีกลิ่นเฉพาะครับ
คล้าย คล้ายคล้ายคล้ายๆเหมือนน้ำตาลสดเหมือนกันนะ
ก็เหมือนกันน้ำตาลสดครับแต่ไม่เมานะ
เหมือนกันเนาะ เออ
ไม่ใช่น้ำหวานเมาเป็นน้ำตาล
อ่ะโอเคเราปลดตาลมาแล้วเรียบร้อยกันเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าครับพี่
ครับ
อ่ะไปกันเลยคร
ครับเชิญคัรับ
บมานี่เอาไปเลย
ครับ
ปลดตาลมาแล้วเรียบร้อยตอนนี้ด้านหลังเรานี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเคี่ยวตาลอยู่ครับหลังจากเราปลดตาลมาแล้วเราต้องมากรองเอาเคี่ยมออกกรองเอาเคี่ยมออกแล้วก็เทน้ำตาลใส่กระทะ แล้วก็เคี่ยวให้เดือดไปประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
จะกลายเป็นน้ำผึ้งจาก
นี่เลย
นี่เลยครับ
แบบที่ผมถืออยู่นี้อันนี้เราเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับพี่
ก็เป็นน้ำตาลชนิดหนึ่งเป็นของหวานชนิดหนึ่งใช้ทำขนมพื้นบ้านทำขนมลาที่เป็นที่จำเป็นคือทำขนมลา
ข้างฮะ
มีครับคือมันมีกลิ่นเฉพาะเป็นกลิ่นของน้ำผึ้งจาก
ครับ
และก็มีความเค็มนิดๆมีความหวานที่เข้มข้นแต่ถ้าเราจะแปรรูปเป็นน้ำตาลผงก็แปรต่อไปก็เคี่ยวไปอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ครับ อ๋อ
และก็ไปขยี้ขยี้ขยี้จะกลายเป็นน้ำตาลผง
ก็คือให้เขาแห้งกว่านี้
ครับแห้งกว่านี้
ก็จะเป็นน้ำตาลจากแบบผง
แบบผงครับ
เผื่อใครอยากจะใช้แบบคล้ายๆน้ำตาลทราย
ก็ขั้นตอนที่ส่วนใหญ่เกษตรกรแปรรูปกันก็คือแปรเป็นน้ำตาลปี๊บมากกว่า 50% ทำน้ำตาลปี๊บ
ครับ
ครับ
ขั้นตอนการทำแตกต่างไหมครับ
แตกต่างครับถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บคือใช้กระทะใหญ่ๆแบบข้างหลังเลยแล้วเราก็จะมีการโซมเขาเรียกโซมคือเอาไม้
แบบข้างหลังเลย ครับ
ไปตีในกระทะซึ่งน้ำตาลนี่ข้นได้ที่แล้ว
ครับ
ขึ้นปุดแล้วเขาเรียกขึ้นปุดการโซมน้ำตาลปี๊บ
การโทรมน้ำตาลปี๊บ
จะใช้เวลาขั้นตอนตรงนั้นนะตรงเดือดได้ที่แล้วจะใช้เวลาประมาณสัก15 นาที 15 ถึง 20 นาทีก็จะกลายเป็น
อ๋อ
น้ำตาลปี๊บ
ครับ
ทำให้เกษตรกร อยู่ได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
ครับแต่เป็นอาชีพที่ทำอยู่กับที่มีเวลาว่างพอสมควรใช้แรงงานจริงๆวันละประมาณ6 ชั่วโมง
ครับ
นอกนั้นก็เป็นเวลาที่เราทำแบบไม่หนักไม่เหมือนกับงานอื่นๆที่ต้องออกจากบ้านไปทำ
อื
นี่เราทำอยู่ในสวนของเราแล้วก็มีเวลาพอสมควร
ม แล้วถ้าเกิดวันนี้น้องๆหรือว่าท่านผู้ชมที่มาชมแล้วรู้สึกเอ๊ะเห็นผลิตภัณฑ์จากน้ำตาลจากแล้วอยากลองหรือแบบอยากมาดูขั้นตอนวิธีการทำอยากมาลุยสวนจริงๆพอจะแนะนำได้ไหมครับว่ามาที่ไหนดีครับ
ศูนย์เรียนรู้ของหมู่ที่8ตำบลขนาบนาคที่เป็นศูนย์ที่ได้รับการส่งเสริมจากกปร.
ครับ
และก็แปลงจากก็มีทุกหมู่บ้านที่กปร.ส่งเสริมมาตั้งแต่ปีงบประมาณ 2553 จนถึงปัจจุบันก็มีการปลูกเพิ่ม เรื่อยๆปีละประมาณ 100 ถึง 150 ไร่มีติดต่อกันมาเป็นเวลา 11 ปีแล้ว ครับเพื่อให้เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ ได้มีอาชีพรองรับ ครึ่งหนึ่งของตำบลขนาบนาค ก็ยึดอาชีพทำน้ำตาลจากเป็นอาชีพหลัก
ครับดังนั้นท่านไหนสนใจนะฮะก็ติดต่อมาได้
ครับ
นะตามที่อยู่ที่พี่สัญญาได้บอกได้เลยหรือว่าจะติดต่อมาที่พี่สัญญาก็ได้ใช่ไหมฮะ
ก็ได้ครับเพราะมีศูนย์เรียนรู้อยู่ 2 3 0 3 0 ของตำบลขนาบนาคที่ท่านสามารถจะถ้ามีโอกาสหลังจาก โรคส่างซาไปท่านมีโอกาสมาศึกษาดูงานมาดูวิถีชุมชนของชาวขนับนาคก็ติดต่อที่ผมได้ครับ 063 384 3411 นายสัญญาอ่อนสูง
เอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพี่สัญญาของเราที่เรียกว่าพาทัวร์กันมาตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับหวังว่าน้องๆจะชอบกันนะฮะยังไงก็มีโอกาสอย่าลืมมาแวะเวียนเจอกับพี่สัญญาที่นี่ได้นะครับน้องๆครับและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆของรายการของเรากันแล้วนะครับหวังว่าเรื่องราวต่างๆที่พี่ยีนและทีมงานทุกคนนะครับตั้งใจนำมาบอกเล่าให้กับน้องๆทุกๆคนได้ทราบจะเป็นแรงบันดาลใจดีๆนะครับรวมไปถึงเป็นไอเดียและเป็นตัวอย่างของน้องๆในการทำคลิปที่จะเข้าส่งมาประกวดในค่าย RDPB Camp 11 ของเราในนามของสำนักงานกปร.นะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆสำหรับทุกการติดตามรับชมและต้องขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนในโครงการกันด้วยนะครับหวังว่าเราจะได้รับชมคลิปดีๆเด็ดๆที่น้องๆได้โชว์ฝีมือออกมาอย่างเต็มที่ในอีกไม่นานนี้วันนี้พี่ยีนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย